สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอมุ้ยทาโร่คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปการทายดวงรายสัปดาห์นะคะ ซึ่งจะเป็นของท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะ สืบเนื่องจากคลิปของสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองนะคะ ท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่นะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับด้วยนะคะ แล้วก็ฝากนะคะช่องหมอมุ้ยนะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะนะคะ รอบนี้นะคะจะมีผลนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ การทำนายนะคะจะเป็นการทายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นนะคะก็อาจจะมีแม่นบ้างไม่แม่นบ้างเนาะอะไรที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องจำเราก็ทิ้งไปนะคะ แล้วก็ขอให้นะคะมีพลังงานที่ดีนะคะออกมาจากไพ่นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการอ่านไพ่ของหมอมุ้ยค่ะ หมอมุ้ยนะคะจะเป็นตัวแทนนะคะในการเลือกไพ่ให้ชาววันจันทร์นะคะ ขอให้ชาววันจันทร์นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะ ขอให้พลังงานที่ดีนะคะ สื่อผ่านจากไพ่นะ ดูซิว่าในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ชาววันจันทร์นะคะ จะมีเหตุการณ์อะไรนะคะ เกิดขึ้นกับท่านบ้างเนาะอ่ะเรามาดูกันค่ะชาววันจันทร์นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ราชินีถือถ้วย เด็กถือเหรียญ สาม อ่า The Sun ค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษนะ The Sun นะคะ เอ่อ ไพ่ค่อนข้างจะใบเล็กไง อ่านนะคะ อ่านไม่ชัดเนาะ เด็กถือไม้ The Moon โอ้ยมีโอกาสได้รับข่าวดีนะเนี่ยสำหรับใครที่คิดที่อยากจะมีบุตรนะคะ ไพ่โอเคมากเลยจากการที่แบบรอคอยมานานแสนนานเนาะ อ่ะ อัศวินไม้นะคะ เก้าเหรียญ สามเหรียญ สิบดาบ สามดาบ และ หกดาบค่ะ โอเคค่ะ ชาววันจันทร์ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ต้นต้นสัปดาห์นะ บอกเลยว่าคุณค่อนข้างที่จะได้พบเจอนะคะ พบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ หรืออาจจะมีการนัดแนะนะคะ กับกลุ่มเพื่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท เพื่อนในที่ทำงาน หรือเพื่อนข้างบ้านอะไรเงี้ย มีการนัดแนะมาพบมาเจอมาพูดมาคุย หรือมีการทำกิจการกิจกรรมกันแบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ต้นต้นสัปดาห์นะคะ เป็นอะไรที่ชาววันจันทร์นะจะได้รับความสบายใจเนาะนะ แต่ข่าวดีของชาววันจันทร์นะคะ บอกเลยว่าท่านใดนะคะ ที่วางแผนในเรื่องของการมีบุตรนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้สมหวังเนาะ หรือวางแผนเกี่ยวกับการเริ่มทำกิจการงานอะไรบางอย่าง หรือกำลังที่จะติดต่อดีลงานนะคะ ติดต่อขายโปรเจกต์อะไรไปนะ สมมติติดต่อโปรเจกต์นะคะ เกี่ยวกับการทำงานอะไรเงี้ย ถามว่ามันมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี แต่ช่วงแรกมันอาจจะต้องแลกกับการที่จะต้องเข้าเนื้อ แต่ถามว่าระยะยาวมันถือเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นนะคะ อยู่ที่ชาววันจันทร์ตัดสินใจนะคะ ว่าเฮ้ยจะยอมแลกก่อนหรือเปล่า หรือถ้าเราไม่รับโปรเจกต์นี้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ก็ลองหาคู่ค้านะคะ หน้าใหม่ๆก็ได้เช่นกันนะคะ แต่ถามว่าการลงทุนของชาววันจันทร์เนี่ยอยากจะให้ทรงๆไปก่อนนะ ทำอะไรเดิมๆที่มีอยู่นะคะ ยังไม่แนะนำที่จะลงทุนอะไรเพิ่มนะคะ อะไรเพิ่มหมายความว่าถ้าเป็นธุรกิจใหม่กิจการใหม่โดยเฉพาะถ้ามีในเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนลงขันกับใครนะคะ หมอมุ้ยนะคะ ยังไม่แนะนำนะจ๊ะ ยังไม่แนะนำนะ ชาววันจันทร์นะคะ ทำอะไรที่เดิมๆที่มีอยู่ไปก่อนนะคะ ลูกค้าของคุณนะคะ ก็จะเข้ามาแบบ เรื่อยๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้เข้ามาแบบว่าเป็นกระจุกเลย เข้ามาทีเดียวตุมเลยไม่ใช่นะคะ แต่ก็ถือว่าเออก็ไม่ได้ขาดนะ แต่ช่วงกลางๆสัปดาห์นะคะ คุณจะอาจจะมีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายเซ็งนะคะ กับภาวะเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆเดิมๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเคยทำให้เราไม่สบายใจนะคะ บางทีบางครั้งนะคะ การที่จะข่มตาหลับขับตานอนช่วงกลางๆสัปดาห์นะคะ อาจจะมีความคิดมากวิตกกังวลกับพรุ่งนี้ว่าเฮ้ยเหตุการณ์เนี้ยมันจะเป็นอย่างไรสิ่งที่เรากังวลใจเนี่ยมันจะผ่านพ้นไปได้ไหมนะคะ ชาววันจันทร์อาจจะมีในเรื่องของความคิดมากคิดเยอะนะคะ หรือบางทีบางครั้งคิดจนนอนไม่หลับเลยก็ได้เช่นกันนะคะ แนะนำว่าอะไรที่เราคิดมากวิตกกังวลนะคะ ให้แบบปลงๆไปบ้างเนาะ เพราะอะไรคะ เพราะว่ามันอาจจะส่งผลเสียนะคะ กับสุขภาพของชาววันจันทร์นะคะ ถ้าใครที่พักผ่อนไม่เพียงพอปลายปลายสัปดาห์คุณมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยนะ บอกเลยนะ มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ รวมถึงมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการถึงขั้นที่แบบว่าพักผ่อนหาหมอนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นโรคเรื้อรังนะคะ โรคที่เป็นมาพักใหญ่ๆแล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้ พบหมอนะคะ ได้สัมผัสมีดหมอหรือได้ผ่าตัดกันเลยทีเดียว อืม แต่ถามว่าถ้าใครนะคะที่กำลังที่จะผ่าตัดเนาะจะเป็นอย่างไรจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรไหมนะคะสำหรับใครที่กำลังจะผ่าตัดมองว่าคุณผ่านได้นะคะ ขอแค่อย่ากังวลอย่างเดียวนะคะ ขอให้แบบว่าอย่ากังวลและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณจะผ่านพ้นไปได้ อืม โชคลาภของคุณนะคะ โชคลาภของคุณจะมาจากลูกเด็กเล็กแดงหรือให้ซื้อให้เสี่ยงกับคนที่อายุน้อยกว่า โชคลาภมาจากไหนนะคะ โชคลาภของคุณมองว่าหนึ่งเลยมาจากความฝัน ความฝันของคุณค่อนข้างที่จะฝันแม่นหรือเซนส์ของคุณค่อนข้างที่จะดีโดยเฉพาะใครที่ชอบนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ คุณมีโอกาสจะได้โชค แต่ไพ่ก็ขึ้นมาว่าถ้าใครที่กำลังติดสินบนบางสิ่งบางอย่างอยู่ต้องรีบไปแก้ เพราะว่าไม่อย่างนั้นสิ่งที่คุณฝันหรือสิ่งที่คุณคิดว่ามันจะใช่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะคลาดเคลื่อนนิดหนึ่งทำให้รู้สึกเจ็บใจอะไรแบบนี้ด้วยเช่นกันค่ะนะคะ ชาววันจันทร์นะ ของชาววันจันทร์อีกอย่างหนึ่งนะคะ จะมีคนแบบว่าเข้ามาขอเครดิตนะคะ หรือเข้ามาขอแบบว่าเฮ้ยขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับการทำงาน อาจจะเป็นลูกน้องเก่าหรือลูกค้าเก่าอะไรแบบนี้เข้ามาแบบว่าเฮ้ยขอขอของไปก่อนได้ไหมแล้วค่อยจ่ายตังค์เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยจะเป็นในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเนาะก็จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณนะของคุณนะคะ ของคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะจะรู้สึกสำ- สำหรับใครที่มีลูกหลานเนาะคุณจะกังวลใจนะคะ จะคิดมากเป็นพิเศษเลย โดยเฉพาะในเรื่องของการเล่าเรียนศึกษาของบุตรว่าเฮ้ยเขาจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อดีนะคะ ลูกหลานของคุณเนี่ยเขาจะสอบติดไหมจะผ่านได้ไหมอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างของเขานะคะ ถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ต้องใช้ระยะเวลาเนาะผ่านได้ไหมผ่านได้ค่ะ แต่ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างคุณชี้แนะเขานะคะ ด้วยความมีสติ แต่ถามว่าลูกหลานของคุณเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนรักดีนั่นแหละนะคะ แยกแยะผิดถูกได้ก็ไม่ต้องที่จะกังวลอะไรมากนักเนาะ ช่วงนี้นะคะ ถ้ารู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีปัญหาที่ค้างคาคาราคาซังมานานแล้วนะคะ ให้คุณทำยังไงคะ ไพ่แนะนำเนาะ อยากที่จะให้คุณนั่งสมาธิหรืออยู่กับตัวเองนิ่งๆนะคะ การที่อยู่กับตัวเองคุยกับตัวเองนิ่งๆเนี่ยคุณจะได้รับคำตอบในหลายๆเรื่องเลยในสิ่งที่คุณกำลังกังวลใจหรือสิ่งที่คุณไม่สบายใจนะคะ หลายๆท่านนะคะมีโอกาสที่จะได้ห่างกับคนรักนะคะ เพราะโดยภาระหน้าที่นะคะ อาจจะเป็นการห่างกันนะคะ แต่ถามว่าไม่ไม่ได้ห่างกันระยะยาวนะ เป็นการห่างกันระยะสั้นนะคะ พักเดียวเนาะ แต่ก็ เดี๋ยวก็ได้กลับมาเหมือนเดิม หรือถ้าใครที่งอนกันอยู่นะคะ ช่วงนี้มีอะไรนะคะ ควรที่จะเคลียร์ใจนะคะ โดยเฉพาะให้ระมัดระวังที่จะเจอปัญหาเก่าๆขุดคุยนะคะ เป็นเรื่องที่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะไม่ยอมพูดนะคะ แล้วก็มาทะเลาะกันที่หลังอะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นมีอะไรควรที่จะรีบเคลียร์ใจนะคะ อย่าให้ทะเลาะกันเกินข้ามวันเนาะนะ ใครนะคะสำหรับท่านใด ที่ยังโสดนะคะ โสดมองว่าก็ยังโสดต่อไปอะค่ะ ลึกๆแล้วคุณมีโอกาสที่จะนึกถึงความรักครั้งเก่า ความรักครั้งก่อนนะคะ ใจคุณอาจจะยังตัดไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าคุณคิดว่าณตอนนี้นะ ปัจจุบันนี้ถามว่ามีคนเข้ามาไหม ชาววันจันทร์มีคนเข้ามานะ แต่คุณรู้สึกว่า เขายังไม่ใช่หรือยังไม่เหมือนคนเก่าที่เข้าใจคุณในทุกเรื่อง อะไรแบบนี้มันจะมีเส้นบางๆนิดนึงที่คุณรู้สึกว่ายังไม่อยากเปิดใจเต็มร้อย แต่คุณก็เปิดโอกาสในเรื่องของการเรียนรู้และพูดคุยนะ เท่าที่หมอหมุยมองนะคะ แต่สรุปแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ก็ยังโสดต่อไป ได้แค่พูดคุยไปก่อนเนาะนะคะ ยังไม่สมหวังนั่นเองนะจ๊ะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่าณตอนนี้ขอเอาตัวเองให้รอดก่อนจะดีไหมอะแล้วค่อยมีใครใหม่เข้ามา เออ เป็นแบบนี้ก็ได้เช่นกัน <laughs> นะคะ ชาววันจันทร์นะ อีกอย่างหนึ่งถามว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ เขาบอกว่าสุขภาพช่วงปลายปลายสัปดาห์อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บป่วย หรือใครนะคะที่มีลูกหนี้อยู่นะคะ อาจจะเกิดการติดต่อยากนิดนึงนะ ลูกหนี้อาจจะติดต่อยาก ลูกหนี้อาจจะหนีหายนะคะไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหนีหรือหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่แบบติดต่อยากนิดนึงนะคะ ก็ให้เวลาเขานิดนึงนะ ให้ใช้ความใจเย็นนะคะ ถ้าสมมติเขาพร้อมเมื่อไหร่เขาก็มีโอกาสที่จะติดต่อคุณมาเอง หรือบางท่านบางรายนะคะ ที่มีลูกหนี้เขาก็อาจจะเป็นในลักษณะของการแบ่งจ่ายนะคะ แต่พอเราทวงก้อนใหญ่เนี่ยบอกเลยว่าเขายังไม่มีให้เรานะ อืม สุขภาพนะคะ สุขภาพอย่างที่บอกให้ระมัดระวังเจ็บป่วยไปปลายสัปดาห์แล้วอีกอย่างหนึ่งให้ระมัดระวังนะคะ โรคที่มาจากการจุกเสียดแน่นเฟ้อ โรคที่มาจากช่องท้อง หรืออยู่ดีๆเนี่ยท้องอืดท้องเฟ้อท้องบวม เออ มันจะมีภาวะแบบนี้เข้ามานะคะ ให้ ให้ระมัดระวังหรือดูให้ดีนิดนึง หลายๆท่านช่วงนี้เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาด้วยเช่นกันนะคะ สายตาเริ่มจะมีปัญหาแล้ว บางทีบางครั้งเนี่ยสู้แดดไม่ไหวนะคะ มันรู้สึกว่าเพลียม่านตามัน มันเริ่มไม่ปกติแล้วนะคะ หรือบางท่านบางทีเนี่ยบางรายช่วงเวลากลางคืนการขับรถขับราก็ มีโอกาสที่จะมองไม่ชัดนะคะ ดังนั้นก็ควรที่จะหาวิตามินหรือหาอะไรบำรุง บำรุงเสริมสายตากันนิดนึงเนาะ แต่ถามว่าทุกอุปสรรคปัญหานะคะของชาววันจันทร์ที่หมอมวยพูดเนี่ย คุณสามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้นะ คุณสามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้ก็ขอให้ใช้ความนิ่งนะคะ อย่างที่บอกเนาะ ใช้ความนิ่งและสติปัญญาของคุณเนี่ยนะคะ จะทำให้คุณมีสิ่งดีๆเข้ามา ใครที่ตกงานอยู่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้มีงานเข้ามาให้ได้ทำช่วงปลายปลายสัปดาห์ แต่อาจจะเป็นในลักษณะของงานเป็นจ็อบๆก่อนนะ งานเป็นพิเศษนะคะ งานพิเศษพิเศษนะคะ ยังไม่ได้งานประจำนะ สำหรับท่านใดที่ตกงานเนาะ แต่ถ้าถามถึงในเรื่องเกี่ยวกับการเสริมดวงนะคะ สื่อเสริมดวงหรือการทำบุญเสริมดวงอะไรต่างๆของชาววันจันทร์นะคะ เขาบอกว่ามีโอกาสนะคะ ร่วมบริจาคเลือดนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความคล่องตัวให้กับชีวิตของคุณในทุกๆเรื่องนะ เรื่องสุขภาพบริจาคเลือดเติมน้ำมันตะเกียง แล้วอีกอย่างถ้ามีโอกาสไปเติมน้ำมันตะเกียง แล้วก็ร่วมบริจาคหีบศพผ้าขาวห่อศพอะไรด้วย เพราะว่าจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องปัญหาสุขภาพของคุณที่กำลังประสบพบเจออยู่ค่ะนะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ชาววันจันทร์ อ่ะ โชคลาภบอกไปได้ยัง โชคลาภมาจากความฝัน แล้วก็ให้ซื้อกับเด็กเนาะ บอกไปแล้วเนาะ สีเสริมดวงนะคะ ของชาววันจันทร์ที่ใส่แล้วรู้สึกเฮง รู้สึกปัง รู้สึกสบายอกสบายใจ จะเป็นสีส้มและสีเขียวค่ะในรอบสัปดาห์นี้นะคะ โอเคค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ชาววันจันทร์ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาฟังจนจบคลิปนะคะ ท่านใดนะคะ ที่ถูกใจในเรื่องของคำทำนายนะคะ ฝากติดตามนะคะ ช่องหมอมุ้ยทาโร่ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ